สวัสดีครับอ่ามาพบกันเหมือนเดิมนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเองเหมือนเดิมก่อนเผื่อจำไม่ได้นะอ่าทีมงานเรานะมีสองคนคู่หูนะ นี่เกต
ครับผม
นะครับ อันนี้เอ อ่ะ วันนี้นะน่าจะเป็น อี พี ที่ ที่ห้าที่หกแล้วแหละนะเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะ วันนี้จะพามาชมสถานที่ในการที่เราจะผลิตงานเฟอร์นิเจอร์ built-in และเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเราก็ทำนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างเก็ต แนะนำก่อนสถานที่เราเนี่ยเป็นยังไง และการมีสถานที่ทำเตรียมที่นี่กับไม่มีสถานที่แล้วต้องไปทำที่หน้างานไปทำที่บ้านลูกค้าเนี่ยมันดีและไม่ดีต่างกันยังไง
ครับผม
อ่ะเชิญเลยครับ
อ่าก็คือการที่เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองเนี่ย
อืม
จะได้ประโยชน์กับลูกค้าเยอะแยะมากมายก็คือหนึ่งขจัดเรื่องปัญหาฝุ่น
ยังไงบ้าง คนเต็มบ้านลูกค้าเลย
โอ้
อ่า
ฝุ่นเนี่ยสองก็คือ อ่าความรวดเร็วในการทำงาน
อ่าสองเร็ว
สามก็คือเรื่องการเสียหายของตัวบ้านลูกค้า
อืม
ก็คือเกิดบ้านลูกค้าบางบางบ้านติดวอลเปเปอร์หรือทาสีอะไรเรียบร้อยไปหมดแล้ว
อืม อืม อืม
การยกการติดตั้งเนี่ยมีการขูดขีดข่วนซึ่งมีแน่นอน
อืม อ่า
อ่าตัวนี้จะลดไปได้มาก
อ่าผมสรุปนะ การที่เรามีสถานที่ที่มีความพร้อมเนี่ย มันจะดีต่อลูกค้ายังไงบ้างนะหนึ่ง ฝุ่นความสกปรกเลอะเทอะนะในบ้านของลูกค้า ซึ่งบ้านลูกค้าเนี่ยไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ครับ
สอง การสร้างความเสียหายให้กับบางส่วนของลูกค้าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจในระหว่างที่ทำเนาะสามทำให้ทำได้เร็วนะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำได้เร็วขึ้นนะอย่างไรอ่ะมาดูตรงนี้เลยพาไปดูมันเร็วขึ้นยังไงครับ ยกตัวอย่าง
อย่างเช่นเช่นอย่างชุดเนี้ยครับเป็นเป็นชุดที่อ่าลูกค้าสั่งทำบานเลื่อน
อืม
กั้นห้อง
อ่า
ก็คือผมไปวัดพื้นที่
วัดมาปุ๊บ
ปุ๊บ มาขึ้นที่โรงงาน
มาขึ้นแบบที่นี่เตรียมไว้ก่อนอ่า
ครับผมใช่ขจัดเรื่องฝุ่นไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อ่า
ที่เหลือก็คือพร้อมติดตั้ง
อ่าแล้วก็มีอันนึงคือการได้ลองทำดูก่อนติดตั้งประกอบดูก่อนทำให้เราขจัดปัญหาเรื่อง
ครับผม ฝุ่น
ฝุ่น
สองได้ความรวดเร็ว
อ่า
สามก็คือเหมือนเรา
มีปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ
ใช่แล้วก็เรา set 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 ไปหมดละก็แค่รื้อออกมาประกอบถึงเวลาไปติดตั้ง
อ่า ทำให้ รู้ปัญหาก่อน
ใช่ครับผม
เนาะบางทีไปถึงหน้างานปุ๊บโอ้โหปัญหาอันนั้นอันนี้ไม่ได้
ใช่ครับผม
แล้วต้องรื้อออกมา
ถูกต้องครับผม
แล้วต้องทิ้งไว้ที่บ้านลูกค้าอย่างนั้นใช่ไหมแต่ถ้าอันนี้เนี่ยมันดียังไงนะคือหนึ่งเห็นไหมครับเขาจะขึ้นโครงอะไรเหมือนเสมือนจริงทุกอย่างเลยแล้วก็ลองประกอบกันดูก่อนถูกไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
พอประกอบกันดูก่อนเนี่ยมันมีปัญหานะเวลาที่ แบบมาเจอปัญหาตอนที่ประกอบที่หน้างาน
ครับผม
กับเจอปัญหาที่นี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมเจอปัญหาที่นี่เนี่ยเราจะแก้ปัญหาไปก่อน
ครับผม ครับผม
บางทีความไม่พร้อมนั่นนู่นนี่ทำให้เราต้องประกอบแล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นเนี่ย
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมแต่อันนี้คือเราแบบว่าเห็นไหมครับ เราทำเรียบร้อยดูไปพร้อมสับทุกอย่างเราก็ ยกขึ้นรถไป
ถูกต้องครับผม
ไปติดตั้ง
ถูกต้องครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบเลย
ใช่ครับผม
ปัญหานี่เราแก้หมดแล้วใช่ไหมอ่าอย่างเช่นนะมาดูตรงนี้เห็นไหมครับ
ถูกต้องครับผม
เขาจะมีทำขึ้นโครงเตรียมไว้แล้วก็ทำเตรียมไว้ทั้งหมดเลยเห็นไหมอ่า
อ่าผมขอเสริมนิดนึงครับก็คือไอ้เคสลูกเคสเคสเคสเนี่ยครับก็คือบ้านเดิมลูกค้าเป็นเสา
อ่า อืม อืม
แต่ก็ไม่อยากจะจะกรุให้เหมือนเป็นเสาโดยที่ใช้งานไม่ได้ผมก็เลยแนะนำว่าควรทำเป็นแบบไปวางตุ๊กตาน่ารักน่ารักดีไหมสองฝั่งก็คือใช้ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อืม อ๋อ อืม อ่า
อ่า
ครับผมสรุปนิดนึงนะ จะเห็นว่านะครับการที่เราได้ดีไซเนอร์นะได้ช่างที่ดีเนี่ยแทนที่ลูกค้าบอกจะเป็นเสาไม่ดีไซเนอร์มีประสบการณ์ใช่ไหมช่างที่มีประสบการณ์จะบอกว่าพี่แทนที่จะเป็นเสานะพี่เนี่ยเป็นเสาได้ด้วยและเป็นที่โชว์ของได้ด้วยใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับว่าการที่เราบอกว่าเออไปจ้างช่างที่ไหนก็ได้กับเราเนี่ยมาจ้างช่างกับที่มันมีดีไซเนอร์เนาะแล้วก็มีช่างนะอยู่ในตัวเนี่ยมันจะได้แบบได้ประโยชน์คุ้มกว่าอ่ะเดี๋ยวพามาดูอีกชิ้นชิ้นหนึ่งนะเป็นตัวอย่างนะมาดูตรงนี้เลยอ่ามาดูครับอันนี้เป็นยังไงเล่าเลยครับ
ใช่ครับ ครับผม อ่าชุดนี้จะเป็นโต๊ะทานอาหารสำหรับแปดที่นั่ง
อืม
อ่าก็เลยลูกค้าแบบว่าเคสนี้ก็คือลูกค้าเข้าอยู่แล้ว
อืม
แต่อยากจะเพิ่มเติมคือเอ๊ะอยากจะได้โต๊ะอาหารสักชุดหนึ่งอ่าก็เลยผมก็เลยวัดพื้นที่แล้วก็สรุปเรื่องวัสดุ
อืม อืม
ว่าต้องการเป็นแบบไหนหุ้มด้วยอะไรแล้วก็มาขึ้นที่หน้างาน
ทีนี้จะชี้ให้เห็นนะถ้าเป็นช่างทั่วๆไปนะที่รับทำงานเนี่ยก็ไม่มีค่อยมีสถานที่นะถ้าเป็นงานชิ้นไม่ใหญ่มากไม่เป็นไรแต่ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาต้องไปทำที่หน้างานเนาะจะเกิดปัญหานะความเสียหายความเลอะเทอะฝุ่นละอองนะข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้เต็มไปหมดแต่ถ้าเป็นของเราแบบนี้นะแบบเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เราทำทุกอย่างที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
อ่าแล้วก็มีปัญหาอะไรเราแก้นี่เรายกไปเลยนะก็จะไม่เป็นอุปสรรคนะต่อการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของลูกค้า
ครับ
อันนี้เป็นข้อดีนะลองดูนะครับว่าสถานที่ของเราเนี่ยมันมันมีความพร้อมเนาะของของช่างเก็ตเนี่ยและของเราเนี่ยมันมีความพร้อมแล้วไอ้ความพร้อมของสถานที่เนี่ยมันดีกับงานดีกับลูกค้าอย่างไรนะเหมือนกับที่เราสรุปไปแล้วเดี๋ยวให้ช่างเนี่ยสรุปอีกรอบนึงนะเป็นประเด็นเลยว่าการมีสถานที่ที่พร้อมและทำงานที่นี่เตรียมงานที่นี่ก่อนแล้วยกไปติดตั้งเนี่ยมันดีกับลูกค้ายังไงข้อที่หนึ่ง
หนึ่งก็คือได้งานที่รวดเร็วขึ้น
อ่าเห็นไหมเร็ว
สองขจัดเรื่องฝุ่น
ความสกปรกและฝุ่น
สามเรื่องการบอบช้ำหรือการเสียหายของบ้านลูกค้า
อ่า
สี่เรื่องความสกปรก ตัวนี้ขจัดได้ประมาณ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
และอีกอันหนึ่งปัญหากับเพื่อนบ้าน
ถูกต้องครับบาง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 เคสเนี่ยก็คือไปทำงานปุ๊บเพื่อนบ้านก็คือ
อืม เสียงดัง
ฝุ่น หนึ่งปัญหาเรื่องเสียงสองฝุ่นปลิวข้างบ้านก็ต้องโปรเทคอันนี้เราขึ้นมาทำที่โรงงานก็คือจบเลย
อืม อ่า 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 อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเวลาที่เราทำเนี่ยลูกค้าสามารถเห็นของก่อนเนาะ
ครับผม
จะติจะชมจะอะไรเนี่ยเราถ่ายรูปให้ดูแล้วส่งให้ลูกค้าดูหรืออยากมาดูก่อนก็ได้นะอย่างดูตรงนั้นครับดูตรงนั้นนะครับประกอบให้ลูกค้าดูก่อนเลยว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมอ่าเห็นไหมครับแต่ถ้าไปประกอบที่หน้างานที่ลูกค้านะเป็นปัญหาใหญ่เนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เราก็คงจะจบกันเท่านี้ก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราคลิปถัดไปเนี่ยอย่าลืมติดตามนะอันนี้สำคัญและเป็นประโยชน์กับผู้ที่ถือว่าเป็นเจ้าของบ้านที่จะทำงานบิวอินนะคลิปถัดไปเนี่ยเราจะมาแนะนำนะเรื่องของวัสดุนะต่างๆที่จะเอามาใช้หรือการเลือกใช้วัสดุแต่ละประเภทให้เหมาะกับงานของท่านนะกับสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมมาดูกันนะครับงั้นคลิปนี้เราจบเท่านี้ก่อนเนาะอ่ะลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ